พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
การเขียนสื่อสาร การเขียนคำขวัญ คำขวัญหมายถึงถ้อยคำที่แต่งขึ้นเตือนใจ หรือเพื่อให้เป็นสิริมงคล แก่ชีวิต มีลักษณะเป็นการเชิญชวน หรือขอร้องให้ผู้อ่าน ผู้ฟัง ยึดเป็นแนวในการปฏิบัติ มักมีถ้อยคำสั้น กระชับ ส่วนใหญ่มีคำที่สัมผัสคล้องจองกัน เพื่อให้เกิดความไพเราะและง่ายต่อการจำนำไปใช้ คำอวยพร คำอวยพร คือ ถ้อยคำที่แสดงความยินดีและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เราจะส่งคำอวยพรในโอกาสต่างๆ เช่น วันปีใหม่ วันคล้ายวันเกิด วันมงคลสมรส คำอวยพรที่เขียนถึงผู้ใหญ่ควรกล่าวคำอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอื่นๆ มาให้พรส่วนคำอวยพรให้เพื่อนหรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สามารถเขียนตามความพอใจโดยใช้คำที่สุภาพ ลายมือสวยงามเป็นระเบียบนะครับ ประกาศ ประกาศ คือ ข้อความที่แจ้งให้ทราบทั่วกัน การเขียนประกาศเป็นการบอกความต้องการหรือข้อเท็จจริงของบุคคลหรือหน่วยงาน เพื่อให้ทราบทั่วกันอย่างกว้างขวาง แบ่งเป็นสองประเภทดังนี้นะครับหนึ่ง ประกาศที่ไม่เป็นทางการ เพื่อบอกความต้องการหรือแจ้งให้ทราบ โดยให้รายละเอียดประกอบตามความจำเป็น เช่น ภาพ หรือคุณลักษณะที่เด่นชัด สอง ประกาศที่เป็นทางการ เป็นประกาศของหน่วยงานราชการ หรือเอกชน ซึ่งมีรูปแบบของประกาศกำหนดไว้ชัดเจน ภาษาที่ใช้เป็นภาษาแบบแผน หรือกึ่งแบบแผนไม่ใช้ภาษาพูด เพื่อบอกความต้องการให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบหรือปฏิบัติตามนะครับ